สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียนะฮะ ก็จะเป็นเที่ยวบิน เอฟ ดี สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปยังภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารกำลังขึ้นเครื่องบินกันนะฮะ วันนี้ผมก็จะออกเดินทางเป็นเที่ยวบินเช้านะฮะ เที่ยวบิน หกโมงยี่สิบ นะฮะ ไปถึงที่สนามบินภูเก็ตตอนเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ
ท่านผู้เกียรติคะแอร์เอเชียยินดีต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รักษาเข็มขัดที่นั่ง โปรดใช้ความระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และกรุณาตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่อง ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันวุฒินักบินผู้ช่วยเอกบุตรตลอดจนพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ค่ะ หากท่านต้องการความช่วยเหลือไปถึงอาคารผู้โดยสาร กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเรา เพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาเดินตามเส้นทางที่กำหนด และงดสูบบุหรี่ภายในบริเวณอาคารยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ให้ค่ะ ที่แอร์เอเชียเราใส่ใจมากกว่าที่เห็นเราทุกคนทุกคนสำคัญสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เนี่ยฮะ
ประกาศจากสายการบินไทยเวสเทิร์นแอร์เที่ยวบินที่ วี แซด สี่ศูนย์ศูนย์ วี แซด สี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องที่
เดินทางไปท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพ ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือท่านขึ้นเครื่องด่วนนะคะออกหมายเลขเก้าเครื่องออกหมายเลขเก้าค่ะ โดย Final on Air Flight D D seven five zero one D D seven five zero one to Don Mueang Airport. All remaining passenger please board at gate number nine. Gate number nine and thank you.
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ นะฮะ เดี๋ยวชมด้านนอกกันก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็จะไปท่องเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ตนะฮะ ก็จะท่องเที่ยวเต็มที่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็โปรดติดตามดูผลงานของผมต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็เดินออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะฮะ